สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ผมก็จะมีข่าวคราวเรื่องราวต่างๆจากทั่วมุมโลกเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตน้ำตาลทรายของทั่วโลกนั่นเองครับว่าจะมีราคาเท่าไหร่อย่างไรสำหรับต้นทุนการผลิตในแต่ละประเทศที่มีการผลิตน้ำตาลได้มากต้นๆของโลกนั่นเองครับและก็มีประเทศไทยอยู่ในนั้นด้วย ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อพิจารณาปริมาณน้ำตาลที่ผลิตได้จากทั้งโลกในแต่ละปีก็พบว่าบราซิลมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 20% อินเดีย 19.72% สหภาพยุโรป 13.89% ไทยอยู่ที่ 6.11% จีนอยู่ที่ 5.56% และประเทศอื่นๆรวมกันอยู่ที่ 34.72% นั่นเองครับ จากปริมาณน้ำตาลที่บราซิลอินเดียสหภาพยุโรปไทยและจีนผลิตรวมกันได้ถึง 65% ของปริมาณน้ำตาลทั้งโลก โดยแต่ละภูมิภาคมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับมาเริ่มดูกันที่บราซิลมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลทรายดิบอยู่ที่351ดอลลาร์สหรัฐต่อตันอินเดียมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลทรายดิบอยู่ที่407ดอลลาร์สหรัฐต่อตันสหภาพยุโรปมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลรีไฟน์อยู่ที่570ถึง745เหรียญสหรัฐต่อตันมาดูที่ไทยกันบ้างไทยก็มีต้นทุนการผลิตน้ำตาลทรายดิบอยู่ที่360ดอลลาร์สหรัฐต่อตันและมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลรีไฟน์อยู่ที่407เหรียญสหรัฐต่อตันนั่นเองครับมาดูที่จีนมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลทรายอยู่ที่760เหรียญสหรัฐต่อตันบราซิลนั้นมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลทรายดิบต่ำที่สุดอยู่ที่351ดอลลาร์สหรัฐต่อตันก็ถือว่าบราซิลนั้นมีต้นทุนต่ำสุดนั่นเองโดยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงและปุ๋ยลดลงในช่วงปีที่ผ่านมาประกอบกับผลผลิตอ้อยที่คาดว่าดีขึ้นและจะได้ในปี 2023/2024 ส่งผลให้มีการเพิ่มพื้นที่ปลูกมากยิ่งขึ้นไปด้วยนั่นเองมาดูอินเดียมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลทรายดิบอยู่ที่407ดอลลาร์สหรัฐต่อตันโดยเป็นการปรับเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาเนื่องจากราคาอ้อยที่ปรับเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 3,100 ซึ่งกลไกที่ภาครัฐกำหนดให้มีราคาอ้อยขั้นต่ำผลักดันให้เป็นกลไกในการประกันราคาได้ของเกษตรกรโดยอัตโนมัตินั่นเอง โดยรายได้จากการผลิตอ้อยในช่วงปีที่ผ่านมาถือว่าดีที่สุดเป็นประวัติการณ์ของอินเดียนั่นเองครับ สหภาพยุโรปมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลรีไฟน์อยู่ที่ 570-745 เหรียญสหรัฐต่อตัน พบว่าไม่ได้เป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของราคาพลังงานและปุ๋ย แต่เป็นการเพิ่มราคาบีทให้สูงขึ้น เพื่อให้เกษตรกรยังคงมีสิ่งดึงดูดใจในการปลูกบีทอยู่นั่นเอง มาดูที่ไทยมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลทรายดิบอยู่ที่ 360 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน และมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลรีไฟน์อยู่ที่ 407 เหรียญสหรัฐต่อตัน ทั้งนี้แม้ว่าราคารับซื้ออ้อยของโรงงานน้ำตาลจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าประมาณ 7% แต่การที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวส่งผลให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเงินบาท แต่ก็ไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้ต้นทุนการผลิตของภาคเกษตรในการผลิตน้ำตาลปรับเพิ่มขึ้นถึง 80% โดยผลการตอบแทนที่เป็นราคาอ้อยของเกษตรกรชาวไร่อ้อยแปลงย้อนกลับมาจากระบบการจัดสรรน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลประมาณ 20% ถูกใช้เพื่อผลิตเป็นน้ำตาลรีไฟน์เพื่อบริโภคภายในประเทศ ส่วนที่เหลืออีก 75% จะผลิตเป็นน้ำตาลทรายดิบและใช้ในการส่งออกด้วยนั่นเองครับ และสุดท้ายมาดูที่จีนมีต้นทุนการผลิตน้ำตาลคลายสเทลอยู่ที่ 760 เหรียญสหรัฐต่อตัน โดยตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2020 รัฐบาลได้มีการกำหนดราคาอ้อยอ้างอิง เพื่อเป็นสิ่งชี้นำให้เห็นว่าราคาอ้อยต้องไม่ต่ำกว่านี้ ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาราคาอ้อยค่อนข้างคงที่ โดยส่วนหนึ่งที่จะเป็นการลดต้นทุนของเกษตรกรก็คือการเพิ่มคุณภาพความหวานของอ้อยให้สูงขึ้นไปนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับต้นทุนในแต่ละประเทศในแต่ละภูมิภาคที่มีการผลิตอ้อยในครั้งนี้นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคยครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ